เฮ้ย
เฮ้ยขับรถอะไรวะ กูโดนท่อ
เฮ้ยกุญแจรถกูมาดิเฮ้ย
กูโดนท่อเมื่อกี้มึงเอาค่ารักษาพยาบาลให้กู
โอ้โห นี่
กูไม่ให้ไปไกลๆกูเลย
เฮ้ยกุญแจรถมาเนี่ย เฮ้ยโอ้
กูไม่ให้
ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยขับรถอะไรวะฮะ
มึงเป็นไรมึงเนี่ยฮะ
แล้วมึงขับรถอะไร
โอ้ยพวกขี้เมา
ฮะ เมาอะไรมึงจะไปไหน
เอ้า
ไอ้เฮ้ยเห็นไหมโดนท่อเลย มึงเนี่ยแม่ง
เอ้าเฮ้ย เอ้า
กูโดนท่อรถเลย ฮะ
มึงเป็นไรเนี่ย
มึงอะเป็นมึงขับรถอะไรมึงเมื่อกี้
ฮะ แล้วมึงก็ขับรถยังไงเนี่ยกูจะออกไปเนี่ยมึงมาขวาง
ออก ไอ้เนี่ยกูโดนท่อเลยแล้วแม่งมึงเลอะเทอะมึงอะ
เมาแล้วก็กลับไปนอนไป
แม่ เมาพ่อมึงดิ
เดี๋ยวแจ้งตำรวจจับแม่งเลยแล้วเมาอย่างนี้ขับรถขับลามาเนี่ยตำรวจไม่จับไงวะ
กับลาพ่อมึงดิกับรถไอ้มึงแจ้งตำรวจเหรอมึงแจ้งเลย ตำรวจไม่ใช่พ่อกูไอ้ส้น
โอ้ยเมาแล้วกลับไปนอนไปไปไป
มึงไปไหนกูไม่ได้เมา
กูจะไปรีบไปทำงานทุลงทุลากูเอ้าเฮ้ย
ไปหาเสียมึงไงเฮ้ย
เอ้าเฮ้ยกุญแจรถกูมาดิเฮ้ย
มึงเอาค่ารักษาพยาบาลมาให้กูก่อนเลยกูโดนท่อ
เฮ้ยกุญแจรถกูมาดิเฮ้ย
กูโดนท่อเมื่อกี้มึงเอาค่ารักษาพยาบาลให้กู
โอ้โห นี่เมาแล้วนักเลงจริงหรือเปล่าฮะ
กูโดนท่อแม่งกูไม่ให้นะ
ฮะ กุญแจเฮ้ยมา
กูไม่ให้
โอ้โหเมาแล้วนักเลงไงเนี่ยฮะมึงเนี่ยมึงเอาไง
กู มึงจะเอากูมึงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกูโดนท่อโอ้ย
มึงเอาไง ฮะ เมาแล้วนักเลงไงจัง
ไอ้สัตว์มึงอย่าห้าวกับกูนะไอ้
ฮะ นักเลงจังมึงเอาไง
มึงรู้ไหม
มึงเอาไง
กูรู้ใครกูรู้ใครมึงรู้เหรอ
ไม่สนหรอกมึงลูกใครมึงกุญแจรถกูมาเนี่ยเมาแล้วกลับไปนอนไป
กูไม่ให้อะ กูไม่ให้อะไปไกลๆกูเลย
เฮ้ยแจรถมาเนี่ย เฮ้ยโอ้ย
กูไม่ให้ กูไม่ให้
เฮ้ย
ไปไหน
เมาแล้วนักเลงอย่างมีเรื่องอ่ะฮะ
ไอ้ล่ะโอ้ย เอ้ยมึงเตะตำรวจกูต้องไอ้
นะ ฮะ เก่งนักเหรอมึงอ่ะฮะ
กูทำอะไรมึง
เมาแล้วไม่นอนไป แม่งนักเลงจัง จงกุญแจกูเนี่ยกูจะไปทำงานเนี่ยเสียเวลาไอ้พวกคนเมาจริง นอนไปงั้นนะมึงอ่ะเดี๋ยวให้ตำรวจมาลากไป หุ้ย
พ่อ
มันไอ้นี่ใช้เอายาสีฟันแต้มไว้เฉย
ถ่ายวิดีโอป่ะ ถ่ายยัง ถ่ายอ่ะ เฮ้ย
เอายาสีฟันแต้ม
ไอ้ โดนท่อไอ้ลงทุนชิบหาย